ถ้าเป็นห้อง negative pressure มันจะมีการดูดเชื้อโรคเข้าไปในห้อง ถ้าเป็นห้อง positive pressure แล้วก็มีการเติมอากาศเข้าไป มันจะดันอากาศออกไปข้างนอกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเชื้อไวรัสแล้วยังไงก็ต้องเป็น negative pressure อันนี้คือ ชุด PAPR ชุดมนุษย์อวกาศ ทุกคนแต่งชุดนี้หมดที่อยู่ในห้อง อันนี้ก็คือเอาภาพที่ผ่าตัดหัวใจมาให้ดู แต่ไม่ได้เอาหัวใจตรงที่ผ่าหัวใจนะ เอาบรรยากาศมาให้ดู อันนี้คือนอกห้องนะครับ ถ่ายภาพเข้าไปอยู่ในห้อง ในระหว่างผ่าตัด เราก็ดัดแปลงของห้องผ่าตัดเดิม ที่เรามีอยู่แล้ว ก็ Negative Pressure ขนาดใหญ่แห่งแรก ผมว่าของประเทศไทยเลยนะ แต่ว่า ตอนนี้อาจจะมีอย่างอื่นนำไปแล้ว แต่ก็ยินดี ที่ SAIJO DENKI ซึ่งเป็นโรงงานของคนไทยเนี่ย ได้ร่วมกันคิด ได้ร่วมกัน โอกาสน้อยมากนะ ที่แพทย์กับวิศวะจะมาเจอกันแล้วคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะ เพราะว่าจริงๆก็ต่างคนต่างอาชีพ แต่นี้เป็นความต้องการทางการแพทย์จริงๆเลยว่าเราต้องการแบบนี้ ยังไงวิศวะก็ต้องตอบสนองทางการแพทย์ให้ได้ เพราะ มันเป็นการบริหาร เป็นการบริหารอากาศ ทำยังไง คือเมื่อกี้ถ้าท่านเห็นเนี่ย ไม่ต้องกลัวแล้วครับ พวกผมปลอดภัย เพราะพวกผมใส่ชุดมนุษย์อวกาศ แต่คนที่อยู่นอกห้องหรือคนที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยจะไม่ปลอดภัย การบริหารอากาศอันนี้ก็คือบริหารอากาศไม่ให้เล็ดลอดออกไปข้างนอก ถ้าสมมุติว่ามีบรรยากาศในนี้เนี่ยมี ปกติห้องนี้ก็เป็นห้อง positive ถูกไหมครับ ห้องปกติใช่ไหมไม่ใช่ negative นะ ถ้าสมมุติเรามีไวรัสเข้าไป ถ้าแอร์ไม่ใช่แบบว่าต้องฆ่าไวรัสได้ ก็จะวนไปวนมาแล้วก็ปั่นจากตรงนี้ไปตรงนู้นเลยฮะ ไปข้างหลังคนนั้นก็มีโอกาส เพราะนั้นในห้องเดียวกัน ในพื้นที่ปิดก็จะมีโอกาสติดเชื้อ เพราะนั้นเขาจึงได้บอกว่าจะต้องมี 12 Air Change ก็คือมีการแลกอากาศดูดอากาศออกไป เพื่อให้อากาศข้างในสะอาด ปลอดเชื้อ แต่ที่ต้องทึ่งก็คือว่า ในระบบ Negative Pressure ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มี True Negative Pressure เป็น Modified Negative Pressure แปลว่า ยังมีอากาศไหลวนที่อยู่ในห้องเนี่ย ไม่ได้ตาม 12 Air Change อากาศที่เข้ามา ก็ไม่ใช่อากาศที่เป็น fresh air เพราะว่า มันเป็นเกี่ยวน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศนะว่ายังไม่สามารถที่จะทำได้เพราะนั้นการ return air มันก็จะเป็นการ return แบบเดิม แต่ใช้ระบบดูดอากาศแลกอากาศดูดอากาศ เดี๋ยวท่านคงพูดกันเองเพราะว่าท่านเป็น เชิงวิศวกรรม แต่ทางการแพทย์บอกไม่ได้ถ้าเกิดน้อยกว่านี้เนี่ย โอ้หมอผมนี่ดุมากนะ ถ้า air change ไม่ถึงไม่ยอมเลยนะ ถามอาจารย์ไม่ยอมเลยยังไงก็ไม่ยอม ห้องเป็น negative ไม่พอก็ไม่ยอม ต้อง negative มากกว่า 2.5 บาร์นะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าถ้าน้อยกว่าก็จะไม่เกิด อากาศก็สามารถทะลักออกไปข้างนอกได้ เมื่ออะไรอากาศทะลักออกไปข้างนอกคนข้างนอกนั่นแหละ ที่จะติดเชื้อ cohort ward แปลว่า คนที่มีเชื้อโรค อยู่ด้วยกันแปลว่าข้างในเนี่ย เป็นคนไข้ที่ติดเชื้อหมดแล้ว เขาแลกเชื้อกันเองนี่ไม่เป็นไร แต่เขาต้องดูดอากาศนั้นเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วไปทำลายทิ้ง ฆ่าเชื้อโรคก่อนแล้วก็ทิ้งออกไป เชื้อโรคที่จะทะลักออกทางประตูทางอะไรต้องซีลไว้ให้หมดประตูก็ต้องไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยทะลักออกไปที่ประตูเราจึงต้องทำ smoke test ว่าถ้าเกิดเราเอา smoke test ที่ประตูเนี่ย ควันต้องดูดเข้าไปในห้อง ห้ามควันทะลักออกมานอกห้อง นะครับอันนี้ก็คือ ตอนนั้นผมก็คุยกับอาจารย์วิศวะนี่แหละแล้วก็บอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ทำ smoke test ผมไม่ยอมรับนะ เพราะว่า ลูกน้องผมเนี่ย ต้องอยู่กับคนไข้แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนทุกวันทุกคืนจนกว่าเขาจะกลับ เพราะนั้นผมจะไม่ยอมทางการแพทย์และจะไม่ยอมให้อากาศนั้นรั่วไหลออกไปข้างนอกจะต้องถูกดูดแล้วอากาศต้องถูกทิ้งออกไปที่ถนนลาดวิถีเพราะนั้นต้องทรีทเมนต์อากาศนี้ก่อนออก แต่โดยทั่วไปเกิน2 เมตรขึ้นไปเขาก็บอกมันตายแล้วนะ แต่ SAIJO ก็บอกไม่ได้เรามีขีดความสามารถเอาไปผ่านฟิลเตอร์ก่อนแล้วก็ทิ้งออกไปอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมทางด้าน การฟอกอากาศ แล้วก็ทราบมาว่า ปล่องลอยๆที่เห็นนะครับ ก็ต้องออกแบบกันอีกว่าอากาศเนี่ยมันจะต้องไหลที่ปลายเท้าเพราะว่าเวลาคนไข้นอนนะครับ เวลาเขาไอเนี่ย ไวรัสมันจะอยู่ที่หน้า เพราะนั้นต้องไปดูดที่หัว ดูดอากาศออกต้อง มีช่องดูดนะมีช่องดูดนะ จะมีช่องดูดอยู่ที่ศีรษะของคนไข้ทุกเตียง เวลาอากาศที่เป่าเข้าไปใหม่จะต้องลงจากปลายเท้า แล้วก็ไปดูดที่หัวที่ศีรษะอันนี้คือหลักการ ผมก็ให้หลักการกับ ทางบริษัทแล้วบริษัทก็ไปดำเนินการไปจัดการไปคุยกับอาจารย์จะดูดเท่าไหร่ก็ให้เรียบร้อย ส่วน 100% Fresh Air นี่ ตอนแรกเราก็กลัวว่าเอ๊ะดูดอากาศมาแล้วมาทำความเย็นมันจะได้ความเย็นเปล่ามันจะอึดอัดไหมมันจะอะไรไหมปรากฏว่า พอทำเสร็จแล้วรู้สึกว่าอยู่ในห้อง negative pressure นั้นสบายกว่าอยู่ในห้องปกติอีกเพราะว่ามีอากาศเข้ามาไหลเวียนต้อง 12 air change สบายมากเพราะนั้นไม่ได้เป็นปัญหาเพราะเรากลัวว่าหนึ่งความเย็นจะไม่ถึง แล้วก็จะมีความรู้สึกอึดอัดหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็น แล้วก็ทราบมาว่า ปัจจุบันก็รูปแบบของการพัฒนาปรับปรุงดัดแปลงความสวยความงามก็ เลิศกว่าเดิม อันนี้เป็น ICU นะครับ อันนี้ก็คือการดัดแปลง ห้องผ่าตัดของเดิมที่มีอยู่แล้วหรือออกมาแล้วก็ใส่ระบบ True Negative Pressure เข้าไป ก็ปัจจุบันก็จะมี ICU อยู่ 5 เตียง แล้วก็ Cohort Ward อยู่ 36 เตียงแล้วก็มีห้องผ่าตัดอยู่ 1 ห้อง จริงๆผมก็จะเล่าคร่าวๆนี่แหละครับ ว่า ถ้าไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันกับพี่สมศักดิ์ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็คงไม่ได้รับ สิ่งดีๆจากบริษัท SAIJO DENKI นะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่จะไปพัฒนาต่อเนี่ย ก็คงจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าในห้อง Negative Pressure รุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ จับแพะมาชนแกะ DIY กันไปเรื่อยๆแต่นี่เป็นการขึ้นลายการผลิต ต่างหากแล้วก็มีโน้ตฮาวมี การวิจัยการอะไรของตัวเอง ผมก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนร่วม โดยเฉพาะมาร่วมแก้ปัญหาให้ผมด้วย ผู้บัญชาการทหารบกท่านไป ตอนที่สร้างใกล้เสร็จท่านไปเยี่ยมท่านก็รู้สึกพอใจมากนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า เป็นไปได้ ในเวลารวดเร็ว อันนี้เป็นข้อความร่วมมือนะครับผมก็วันนี้ยินดีที่จะอยากจะมาคุยก็คือ อยากจะมาขอบคุณซะมากกว่า นะครับว่า หนึ่ง ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็พัฒนา ไปจนตอนนี้ผมก็นั่งดูโอ้โหเห็นเยอะแยะเลย ในทีวีรู้ว่าไปทำโรงพยาบาลภูมิพลโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าของพี่เนี่ย แล้วก็ได้รับความยอมรับจากในหลายภาคส่วน นะครับ สำหรับผมก็คงจะประมาณนี้นะครับ จะไม่คุยเชิงวิชาการทางการแพทย์มากมาย จะคุยเป็นเกร็ดให้พวกท่านได้รับฟัง เดี๋ยว วิชาทางเชิงวิศวะก็ต้องขออาจารย์นะครับครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณสมศักดิ์กิติพลังศรีนะครับ ประธานกรรมการบริษัท SAIJO DENKI นะครับ เป็นเกียรติขึ้นมอบของที่ระลึก ให้ด้วยครับ
ขออนุญาตนะคะ นิสสันสีขาวทะเบียนดชดาฐฐาน845รบกวนขยับรถด้วยนะคะ